สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Character คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยภัตตาคารเล่งหงต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปีบริหารความอร่อยโดยเฮียสงเล่งหงและครอบครัวอร่อยกันได้ที่สาขาพระราม 2และสุขุมวิท 62 เท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ เรากลับมาพูดคุยกับคุณณัฐนันท์นะครับโรงเรียนสอนนักสืบกันต่อเลยครับคุณณัฐครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราละผมมักจะถามแขกรับเชิญของผมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับว่าคุณณัฐมีฝันอะไรกับโรงเรียนสอนนักสืบของคุณต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะ ที่ฝันจริงๆนะคะเราอยากให้วงการอาชีพนักสืบเนี่ย เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะเป็นสมาคมหรือว่ามีมาตรฐานขึ้นนะคะอาจจะถึงขั้นที่ สามารถที่แบบมี ขึ้นทะเบียนนะคะ ตัวนักสืบเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าได้นักสืบที่มีมาตรฐานมีคุณภาพ
อืม อืม
นะคะแล้วเราก็นักสืบก็จับมือกันที่จะก้าวไปแล้วก็ให้ความเชื่อถือกับลูกค้าได้นะคะให้ข้อมูลที่เป็นจริง
ครับผม ก็คือต้องการสร้างมาตรฐาน
ของวิชาชีพ
ให้อยู่ในระดับสากล
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าที่อื่นเขามีแล้วแต่เรายังต้องรออีกนิดนึง
ก็จริงๆนะผมว่าตามที่เราเคยดูตามภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านักสืบต่างประเทศเนี่ยเขาได้รับเกียรติเทียบเท่ากับตำรวจเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอย่างของบ้านเราถือว่าทุกวันนี้อาจจะยังไม่เทียบเท่า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะต้องการให้ฝันให้เป็นในลักษณะนั้น
อืม ใช่ค่ะ
นั่นแหละครับผมเชื่อว่า วันหนึ่งประเทศไทยเราเนี่ยในเรื่องราวของนักสืบเนี่ยก็คงจะต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับ
ก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่ามีการประชุมเพื่อ กับกลุ่มนักสืบด้วยกันกับ หน่วยงานราชการเพื่อจะ
อืม
ปรับระดับหรือว่าจะมีมาตรการต่อไปยังไง
อืมดีเลยครับ
ก็ทำอยู่ค่ะ
ครับผมแล้วถามนิดนึงนอกจากที่คุณณัฐนันท์เนี่ยโรงเรียนสอนนักสืบเนี่ยเราสอนนักสืบอย่างเดียวไหมหรือมีสอนอย่างอื่นรวมไปด้วยกับการเรียนนี้
ที่สถาบันนะคะ
ครับ
นอกจากสอนนักสืบแล้วก็จะมีหลักสูตรยิงปืนนะคะ
โอ้โหมียิงปืนด้วย
ยิงปืนสั้นยิงปืนลูกซอง
อื้อหือ
นะคะ
ครับผม
อันนี้สอน
แล้วมีหลักสูตรสอนหลบลูกปืนไหม
<laughs> งั้นเฮียต้องเปิดสอนนะคะเดี๋ยวที่ฉันสอนพวกอาซอยเองอะ
เผื่อซ้อไปเรียนยิงปืน
<laughs> แล้วเฮียก็
ไอเฮียทั้งหลายเรียนหลบลูกปืนมาเรียนอย่างเฮียซอง <laughs> อ๋อมีสอนยิงปืนด้วย
<laughs> ค่ะ สอนยิงปืนค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับผม
แล้วก็สอนการรักษาความปลอดภัยหลักสูตรบอดี้การ์ด
อ่า
นะคะแล้วบอดี้การ์ดก็ยังมีคนมาเรียนเยอะเพราะหลักสูตรบอดี้การ์ดจริงๆแล้วเมืองนอกแพงมาก
อืม แต่ว่าของคุณนี่มีครบหมดเลย
ใช่ค่ะ
คุณนะครับมีหนึ่งคำถามที่อยากจะถามเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านที่อยากจะเป็นนักสืบนะ
ค่ะ
การจะที่เราจะเป็นนักสืบที่ดีเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยต้องใจรัก
ใจรักก่อนเลย
ถ้าไม่รักนี่ทำไม่ได้จริงๆค่ะ
ทำไมล่ะครับต้องมีใจรักเพราะว่าอะไร
งานนักสืบเนี่ยจริงๆบอกได้เลยนะคะลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นใจนะคะนักสืบทุกคนลำบากมาก
อืม
มันมี คำพูดหนึ่งที่นักสืบคนหนึ่งบอกไว้
ครับ
คุณต้องนั่งรอใบไม้ร่วง
นี่คืออาชีพนักสืบ
ใช่ค่ะ
นั่งรอใบไม้ร่วงไม่รู้จะร่วงตอนไหน
ไม่รู้จะร่วงตอนไหนและร่วงแค่ไม่กี่วินาทีคุณต้องถ่ายภาพให้ได้อะ
อืม
นะคะนั่นต้องใช้ความอดทนนักสืบทำงานไม่เป็นเวลานะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำใจเลยคุณจะเลือกงาน9
ครับ ครับ
โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะไม่ได้
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีอ่ะบางทีลากยาวข้ามวัน24 ชั่วโมงก็ยังไม่ได้นอนก็มี
อืม
นะคะต้องอดทนสุขภาพแข็งแรง
ครับ
นะคะต้องแข็งแรงแล้วก็1 2ก็คือต้องรู้จักเป็นคนที่ ปรับตัวได้ดี
ครับ
ปรับตัวเข้าสภาพแวดล้อมได้ดีเป็นคนที่รู้จักสังเกตกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมนะคะ
อืม กลมกลืนกลมกลืน อืม
สังเกตสิ่งผิดปกติได้
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นลุกหลิกลุกลนขี้กลัวอย่างเงี้ยลำบากมันทำให้เจ๊งได้นะ
อืม ไม่ได้
<laughs> เจ๊งได้คนรู้หมดเดี๋ยวแอบมองเดี๋ยวแอบมอง
<laughs> เดี๋ยวไก่เดี๋ยวไก่เดี๋ยวไก่ตื่น
ใช่เดี๋ยวแอบมองแอบมองเขาอยู่อย่างเงี้ยตายแล้วเขาก็สงสัยใช่ไหมเวลาเราถูกจ้องมากๆนี่เรารู้สึก
<laughs> เออเออ อืม ครับ อ่าอ่า
เพราะฉะนั้น ต้องรู้จักใช้หางตาให้เป็นอะไรเงี้ยก็ค่อยๆสอนกันไป
อ่า อืมก็เรียกว่าก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆอืม
ค่ะ อย่างแรกแรงใจรักอดทนก่อน แล้วก็เนี่ยปรับตัวได้ง่าย
ครับผม
ค่ะค่ะนี่แหละต้องใช้สำคัญ
ที่สำคัญเนี่ย ทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติที่การจะเป็นนักสืบ
ที่เหมาะสมของการเป็นนักสืบ
เออ รู้ไว้ท่านผู้ชมถ้าสนใจนะที่สำคัญถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราในวันนี้ตลอดรายการนะครับผมเชื่อว่าหลายท่าน อยากจะเข้ามาเรียนในโรงเรียนสอนนักสืบหรือหลักสูตรต่างๆของคุณเนี่ยอย่างสมมุติว่าการจะเรียนเป็นนักสืบเนี่ยต้องใช้งบประมาณในการเรียนประมาณสักเท่าไหร่ครับคุณนัท
หลักสูตรเราแค่ 12,500 บาท
เป็นนักสืบ 12,500 บาท
อาหารว่างอาหารกลางวันนะคะใบประกาศแล้วก็บัตรประจำตัวนักสืบเอกสารฟรีหมด
ทุกอย่างครบหมด
ค่ะ
12,500 บาท
ใช่ค่ะถูกที่สุดในโลกแล้ว
ถูกที่สุดในโลกแล้วได้รับการการันตี เรียกว่าต่างชาติยัง
ได้รับการยอมรับด้วย
ตื่นเต้นกับโอ้โหคนไทยทำไมเก่งอย่างนี้ที่สำคัญต้องใช้เวลาในการเรียนเนี่ยนานกี่วันครับผม
<laughs> ค่ะ ใช้เวลาเรียนประมาณ5วันนะคะก็คือมีการเรียนทั้งทฤษฎีด้วยปฏิบัติด้วยนะคะรวม5วันนี้
ก็เรียกว่าจบหลักสูตรอาจจะพร้อมไปต่อยอดธุรกิจของคุณเลยก็ได้
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะไปใช้ในองค์กรของคุณก็ได้
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะผมเชื่อว่า
ค่ะ
12,500 บาทนี่คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับแต่ถ้าหากว่าหลักสูตรอื่นๆก็มีนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีเพิ่มเติมถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถติดตามได้ติดต่อเธอได้จะติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับผม
อืม ที่บริษัทนะคะ02ค่ะ983 9753นะคะหรือเบอร์มือถือก็ได้ค่ะ084 1199444 นะคะ
ครับผม
ติดต่อสอบถามได้ตลอดทุกเวลาทุกเรื่องนะคะคุยกันได้ค่ะ
ครับผม ผมเชื่อว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยจะมีลูกศิษย์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแน่นอนครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับรายการ Character คนมีสไตล์ก็ต้องขอขอบคุณคุณณัฐนันท์นะครับที่สละเวลามาพูดเรื่องราว character แล้วก็สไตล์ของตัวคุณซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนนักสืบซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่เท่มากที่สำคัญ character คุณชัดเจนสไตล์ของคุณคุณมุ่งมั่นเรื่องราวของการทำโรงเรียนสอนนักสืบ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมชมอยู่วันนี้ไปกันเต็มเลยวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ตลอดระยะเวลาสัมภาษณ์คุณณัฐโรงเรียนสอนนักสืบนะครับเฮียซ้งเล่งหงบอกได้เลยว่าเธอคนนี้ค้นหาตัวเองเจอครับเนื่องจากอะไรครับแค่ประเด็นเล็กๆที่ตัวเองบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นไปได้ เธอเริ่มต้นทำจนวันนี้เธอได้เป็นเจ้าของโรงเรียนสอนนักสืบจริงจังเลยนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการในวันนี้นะครับอาจจะค้นพบตัวเองได้เหมือนกับคุณณัฐนะครับเพราะว่าอะไรครับอาชีพนักสืบอาจจะเป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงชีพพวกเราได้จริงๆนะครับ